ฉันอยากเข้าไปใกล้เหลือเกิน
นี่สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาสายเลยนะคะ ทุกครั้งเลยตอนนี้ก็มี แม่อุปถัมภ์น้องช้างนะคะ เลี้ยงขันโตกน้องช้างแน่ แม่อุปถัมภ์ของน้องลูกคางมือกลองของเรานะคะ นี่เลี้ยงขันโตกเลยค่ะ ขันโตกใหญ่ ๆ เลยนะคะนู่นนู่นอีกนู่นอีกขันโตกหนึ่งนะคะ นี่ สองขันโตกใหญ่ ๆ เลยค่ะ เด็กๆมากินกันเยอะแยะเลยนะคะ นี่ เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้จะหมดแล้วนะคะนุ่นนุ่นอีกสี่เชือกเล็ก เอาแล้วมีการแย่งกันค่ะมีการแย่งกัน โอ้สองเส้นนี้กินแบบ ความเป็นกุลสตรีมีไหมเอ่ย นี่เอาหัวโดดหัวค้างลูก ยิงลีกับลูกค้างค่ะ แน่ ยิงลีกับลูกค้างนะคะ ให้เชิญเอารถ ก่อน นี่มาแล้วมาอีกเชือกหนึ่งแล้วค่ะป้าตุ้ยนะคะ นี่นี่นี่ อันนี้ขบวนช้างใหญ่นะคะ นี่เอา
ค่ะสามเชือกนี้จะเป็นช้างแบบอายุเยอะเป็น
ฮัลโหลฮัลโหลลีลีโดนเบียดลีโดนเบียด
รุ่นพี่เลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรุ่นน้องๆอายุ10กว่า
จบกันในคันละหน้าให้ขันโตเขาน่ะ
เขามีแบ่งค่ะอันนี้คือต้องอยู่ด้วยกันแก๊งนี้จะมากินกับพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เอาละ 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 โอลงละ โอลงละ
แล้วก็ย่าก็จะกินเป็นอันดับสุดท้ายอย่างเงี้ย
คอคางโอลงละคอคางโอลงละ
เขาจะกินทีหลัง
นี่ อันนี้ยังไม่พูดอะไรนะคะ ให้ดู กุลสตรีกินค่ะ กุลสตรี กุลสตรีในการกินอาหารของช้าง โอ้โห ดูน้องลูกข่าง น้องลูกข่างตุนไว้ข้างล่างเยอะแยะเลยนะคะ ลูกข่างลูกข่าง แม่อุปถัมภ์ค่ะแม่อุปถัมภ์ของน้องลูกข่างนะคะเลี้ยงขันโตกน้องช้างแน่ โอ้โหโอ้โห โอ้เสียงดังฟังชัดมาก
แม่จะกลับไปปลูกไร่อ้อยที่เมืองน่านก่อน แล้วเทรลเลอร์แบบ
โอ้โหโอ้โห นี่ป้าตุ้ยนะคะน้องวานาลีน้องลูกข่างเขาจะอยู่ด้วยกันได้นะคะสามเชือกนี้และส่วนเชือกเล็กๆจะอยู่ทางแถบนู้นนะคะอีกขันโตกหนึ่งนะคะมีน้องอารีนาแม่พาชีน้องน้ำเมยไม่มานะคะวันนี้เนื้ออุ่นมาลีอารีนานะคะอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ขันโตกฝั่งนู้นหมดแล้วนะคะของเด็กๆเร็วมาก
ฉันกวาดไปก่อนฉันกวาดไปก่อน
เมื่อกี้ว่านาดีโดนป้าตุ้ยเบียดแล้วนะคะเมื่อกี้
คนนี้ชื่ออะไรนะคะนี่ ที่มาใหม่ใช่ไหม
ประจวบค่ะ
ชื่อปะอะไรนะ ประจวบ
<laughs> มีแล้วไปล่ะ โอ้ หมดแล้วนะคะ
นี่ของกูหรือยังเนี่ยฮะ
ปาร์ตี้ขันโตกค่ะวันนี้นะคะปาร์ตี้ขันโตกของน้องช้าง เรียบเลยค่ะเรียบเลยค่ะ อันนี้ยังหมดช้ากว่าขันโตกเล็กนะคะพอดูเด็กๆทางด้านนู้นนี่หมดเร็วมากนะคะเด็กๆสี่เชือกทางด้านนู้นหมดเร็วมากนะคะโน่น
ค่ะเดี๋ยวปีหน้าแม่มาใหม่นะคะ
ข้าวล่ะ เนี่ยได้ข้า
ค่ะ
ค่ะ
ปีหน้าเราจะมาอีกนะคะ
แน่ ถ้าสนใจก็บอกได้นะคะขันโตกของน้องช้างก็ ขันโตกแบบนี้ก็เป็น 1,000 ก็ได้นะคะ500 1,000 หรือ 1,500 ได้นะคะขันโตกน้องช้างดูทางด้านนู้นนะคะ หมดแล้วค่ะฝั่งนู้น สี่เชือกทางด้านนู้นนะคะขันโตกหมดเร็วมากหมดเร็วกว่าทางด้านนี้อีกนะคะ
เช้าก่อนคืนแบบกระเด็นกระดอน
งมพออย่างกันนะพอดูจีมีแล้วเนี่ย ดู เอาดูดกินอะไรกันเอ่ย เมื่อกี้มีคนโดนเบียดไปแล้วหนึ่งนะคะ น้องวานาลีนะคะโดนเบียด บุล่ะลายบุนะไปจกนะคางอยู่
เข้ามา เข้าไป
ดูขันโตกทางด้านนู้นก็หมดแล้วนะคะขันโตกนู้นก็หมดเรื่องเกลี้ยงแล้วค่ะ หมดเรื่องหมดเรื่อง
พูดเจ้าผ่านไปก้มหนึ่งใช่ไหม
นี่ยังมันมา
ไม่ใช่น้อยอ่ะไม่ใช่งงเซฟอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
นี่พูดอะไรพูด
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะวันนี้แอดอาจจะมาช้าแต่ว่า จะใช้เวลาไม่มากนะคะวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวแอดมีภารกิจต่อไปอยู่นะคะมีโปรแกรมต่อไปอยู่นะคะอาจจะให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆนะคะวันนี้ อาจจะไม่นานเหมือนทุกทีนะคะต้องขออภัยด้วย นี่ หันหลังหันหน้าหันหลังให้กันแล้วค่ะเมื่อกี้โดนเบียดค่ะ แต่ตอนนี้ ดูพุงนะคะดูก้นป้าตุ้ยนี่จะใหญ่กว่าหน้าน้องวานาลีอีกนะคะ สามเชือกนี้เขาจะอยู่ด้วยกันได้นะคะเป็นคู่หูคู่ซี หมดไปแล้วค่ะสอนขันโตกใหญ่ๆนะคะนู่นอีกสี่เชือกอารีนาพาชีมาลีเนื้ออุ่นนะคะอยู่ทางด้านโน้นนะคะ หมดไปแล้ว
โลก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 
อันนี้แม่อุปถัมภ์ของน้องลูกข่างค่ะแม่อุปถัมภ์ของน้องลูกข่างนะคะเลี้ยงอาหารขันโตกให้น้องช้างนะคะ แน่ลูกข่างอยู่นู่นค่ะ หมอมีแล้วลีหมดแล้ว
โลก โลก
ลีหมดแล้ว
โลกมา โลกมา มาดิ
แอดกี้ขอวันเกิดเพื่อนตุ้ยหน่อยค่ะเกิดพิงก็ เกิดทียังก็
จำเลย แล้วก่อนบึดก่อนไปเสาะก่อน บึดจะบอก
เอาบัดเดี๋ยวบุญ
ถามสาวสาวหมู่ไปหมู่ ก็ห่างใหญ่เขา
จำมาได้เลย
น่าจำไม่ได้อะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวบอกให้นะคะวันเกิดป้าประจวบนะคะ
แต่ว่าเดือนเนี้ย เดือนพฤษภาเนี่ย จำมันได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ วันเกิดป้าตุ้ยใช่ไหมคะนั่นจำวันเกิดประจบได้ก็ เฮ้จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดวันไหนแต่ว่าพฤษภานี่ยะ เดือนพฤษภานี้นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะคะ เดี๋ยวแจ้งให้อีกทีนึงนะคะ
<laughs>
พี่ควรบอกว่าวันที่32นะคะของเดือนพฤษภาค่ะ
โอ๊ะโอ๊ะ
วันที่32ของเดือนพฤษภานะคะพี่ควรบอก
ยายไม่จำได้หรอกยายอ่ะ ไม่จำได้
เต็มหน้าจอเลยค่ะตูดป้าตุ้ยนะคะ เต็มเลยค่ะ โน่นอันนั้นกลุ่มช้างน้อยอันนี้กลุ่มช้างโตช้างอ้วนช้างอวบนะคะทางด้านนี้ แน่เสียงอันนี้คุณป้าลาวานและให้ไปเลยคุณป้าลาวานอยู่บริเวณลานแท็กซี่นู่นนะคะคุณป้าลาวานนะคะ นี่ ฮะเจเจเกิด16 ทค16 ทคบอกเป็นว่า อ่ะ พี่ขวัญก็บอกว่าจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะคะ
จำไม่ได้
เอ็มินก็จำไม่ได้ค่ะเพราะหลายเชือกมาก
เคยหูเลย
เดี๋ยวเขาหันหน้าหันหลังให้กันแล้วนะคะน่าเสียงใครเอ่ย นี่
เดินนะ เดินมานี่เดินมานี่
โอ้โหนิ่งนิ่งค่ะ
เดินมาเดินมา เดินมาเร็ว เดินเลยดิเดิน เดินดิ เดินมา
ป้าตุ้ยบอกอย่าลืมสุขสันต์วันเกิดคุณป้าลาวันนะคะวันนี้ใช่ไหมคะโอ้โห
เดินมา
อ๋อป้าตุ้ยเกิดธันวา
นี่
FC พาพูด
จำได้6 ธันวาเหรอ ไม่ได้หอบสักเดียวอะไรนะ สาวบอกเขาแล้วก็จำได้
เดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะคะแอดก็จำไม่ได้นะคะเพราะหลายเชือกมากวันเกิดแต่ละเชือก จำสลับกันหมดเลยค่ะ เพื่อความชัวร์เดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะคะ
โชคอ่ะ โชคมาเลยเดินมา มานี่ เดินมาดิ
เดี๋ยวแอบมองแอบมองค่ะแอบมองเด็กๆอาบน้ำนู่นนะคะ
เดินมาเดินมา เดินมานี่นะเฮ้ยมานี่นะ
เอาละคันละค่ะคันละค่ะ คันละค่ะ โอ้โหโอ้โหเกาแต่เกาว่าดูเอาเกาแต่เกาว่าจวบ เอา เกาแต่เกาว่าจะได้ เอาเกาเกาเกาเอาคัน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 หูค่ะคันหู คันหู เกาแล้วค่ะเกา คันพุงเราบ้างแล้วค่ะอันนี้
โชคโชค
ไปมานี่มานี่
มานี่มานี่โชคมา
มานี่
มานี่โชคมา โชค โชคมา โชคมามามานี่เร็วเร็วเร็วมาเฮ้เฮ้เฮ้มา
มันต้องไปอาบเตี้ยไม่ให้ก่อนเร็ว
มานี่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 
ทำไปทำไปคันก้น
ย่านย่านแล้วทำเป็น ไปกัน
ทำไปคันก้นจะไปทำไปคันก้นลีลาลีลาเยอะ ลีลาลีลา
มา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 เดินมา เดินมานี่
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะนี่นี่อยากจะไปเล่นน้ำแต่ลีลาเยอะนะคะพี่ขวัญบอกมานี่มานี่เดี๋ยวคันหลังเดี๋ยวคันหูตอนนี้คันตูดบ้างแล้วนะคะเน่เน่เน่
เดินมา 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 โชค โชค โชคมา มานี่ โชคมา เดินมา
คันก้นคันก้นแล้วค่ะคันนี้แล้วค่ะคัน คันหูคันหูค่ะคันหูอีกข้างหนึ่งแล้วค่ะนี่นี่ลีลาเยอะนะคะนี่ ดูลูกข่างกับวานาลีนี่ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ
ใช้สเล็กได้เหรอ
นั่น เหมือนจะถอยนะคะอยากไปเล่นน้ำนะคะอยากไปเล่นน้ำแน่นอนดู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 ทำดูทำ
มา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 นี่ มานี่ เดินมา
แอบแอบแอบใต้ต้นไม้แอบใต้ต้นไม้
เดินมา
อยากเล่นน้ำก็ไม่บอกนะคะลีลาเยอะ ดูน้องลูกข่างนิ่งมากค่ะลูกข่างอยู่นานนะคันละค่ะคันคัน ไปเลยเล่นน้ำเลยเลย เล่นน้ำเลย
มันจะลงฟ้าเปลี่ยนมาเนี่ย
เล่นน้ำเลย
มานี่มานี่
จะไปจะไปจะไปละ จับจับ
มานี่มานี่
จับ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไม่ยอมฟังแล้วค่ะ ไปเล่นน้ำแล้วค่ะอยากกินน้ำแล้วค่ะป้าตุ้ยของเรานะคะไปนู่นแล้วค่ะ ไปเล่นน้ำกระจกเลยไปเล่นน้ำกระจกพูดไป นี่นี่วานาลีอยู่นี่ค่ะวานาลีกับลูกข่างอยู่นี่ค่ะนี่นี่นี่ คู่หูคู่ซีของ น้องลูกข่างนะคะ วันนี้ถ้าแอดมินแบบว่าอาจจะ สักนิดนึงนะคะแอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินมีภารกิจต่อไปอยู่นะคะพอดีมีโปรแกรมค่ะต้องขออภัยนะคะถ้าแบบว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โอ้วันนี้มีแค่นิดเดียวนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะนี่เล่นน้ำอยู่ค่ะนี่กินน้ำด้วยเล่นน้ำด้วยนะคะป้าตุ้ย วันนี้ถ่ายทอด2ช่องทางเหรอคะแอดกี้ไม่รู้นะเห็นแอดก็เปิดแค่ช่องทางเดียวนะคะวันนี้ ตอนนี้นะคะของแอดเพจของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ คมแสนมาค่ะนี่เจเจตุ้ยนะคะอยากเล่นน้ำนะคะ ชะเง้อชะแงเรียบเรียบเคียงเคียงนะคะเดี๋ยวคันหัวเดี๋ยวคันหลังเดี๋ยวคันพุงเดี๋ยวคันตูดนะคะนี่ นี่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  อยากเล่นน้ำค่ะป้าตุ้ย ลงเลยลงสระเลย จับลงสระเลยจับ อ่ะฮดเท่าเหี่ยฮดเท่าเหี่ยไปเปียหน่อยเย็นหน่อยอ่ะ ป้าบอกว่าป้าไม่ลงค่ะเดี๋ยวน้ำกระพือ ป้าลงสระไม่ได้ค่ะป้าลงสระได้มันเล็กเกินค่ะมันเล็กสำหรับป้าป้าลงสระไม่ได้ นี่ ป้าลงสระไม่ได้ค่ะป้าบอกว่าสระมันเล็กเกิน ถ้าลงไปเลยน้ำกระพือแน่ค่ะ น้ำกระพือแน่นอน นี่แอดโปรดปานหยุดนะคะเมื่อกี้สอบถามแล้วตอนแรกจะให้แอดโปรดปานไลฟ์นะคะวันนี้แต่เมื่อกี้แอดโปรดปานบอกว่าวันนี้แอดหยุดแน่ ป้าบอกว่าเดี๋ยวถ้าป้าไปลงสระตรงนี้นะคะสระนี้ลงได้นะคะ ได้แค่ครึ่งท่อนก็คือบริเวณช่วงขาแค่นั้นจะให้นอนเล่นเหมือนเด็กๆนี่นอนไม่ได้นะคะเดี๋ยวน้ำกระพือน้ำหายหมดเลยถ้าป้าลงนะคะ ถ้าป้าลงรับรองน้ำหายหมดแน่นอน ป้าบอกว่าป้ารับประกันน้ำหายหมดแน่จ้า นี่ นั่นอาบน้ำแล้ว เอาแล้ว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 เย็นแล้วค่ะ ป้าบอกป้าร้อนป้าเย็นแล้ว ให้มีท่านอื่นมาไลฟ์ต่อค่ะเดี๋ยวนะวันนี้ติดภารกิจกันเยอะเลยนะคะวันนี้ นี่นี่นี่ อ๋อป้าตุ้ยชื่อจริงประจวบนี่เองใช่แล้วค่ะชื่อจริงคือป้าประจวบนะคะป้าประจวบของเรานี่เองนะคะป้าตุ้ยนะคะ นี่อยากเล่นน้ำกับเด็กๆนะคะเห็นน้องเนื้ออุ่นเล่นน้ำเมื่อกี้ อยากเล่นน้ำแต่ลงสระไม่ได้ค่ะลงสระไม่ได้ ป้าบอกว่าป้าลงสระไม่ได้จ้าถ้าลงแล้วเดี๋ยวน้ำจะหายหมด สงสารเด็กๆเด็กๆไม่ได้เล่น <laughs> ไปไหนไปไหน ไปเล่นน้ำก่อนเล่นน้ำก่อนห้อนอย่า ไปไหน ไป ไปไหนเอาไปทางใด อุ้ยปลาแรดมาหิน เว้นด้วยนะเว้นรถด้วยนะ เปี้ยมาเลย ไปแล้วค่ะป้าตุ้ยไปนู่นแล้วค่ะ เห็นนะคะเที่ยวมาโน่นนะมานี่แล้วค่ะนี่วานาลี วานาลีกับลูกค้าตอนนี้ท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้วนะคะทยอยมาแล้วนะคะนี่ นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาแล้ว ใช่ค่ะตัวใหญ่กว่าบ่อลงไม่ได้ค่ะถ้าลงไปปุ๊บน้ำกระพือแน่นอนค่ะ จ้าแล้ว นี่ซื้อลูกข่างได้ไหมนี่ลูกข่างอยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่ลูกข่างอยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ นี่ด้านนู้นเลยนะคะน้องลูกข่าง คางไปไหน เออนั่นนะก้าคางไปก่อนคางไปก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มือกลองมือกลองค่ะมือกลองของเราน้องลูกข่างนะคะ นี่มือกลองของเราน้องลูกข่างค่ะ ไปทางด้านนู้นนี่มาแล้วค่ะ สาวสวยของเรา สาวสวยของเราค่ะใครเอ่ยสวัสดีค่ะ แน่สวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะจุ๊บจุ๊บ นี่ สมศรีค่ะสมศรีก็จะไปอาบน้ำแล้วนะคะนู่นอาบน้ำที่สระน้ำ อ่ะไปเล่นน้ำก่อนเร็วไปเล่นน้ำโชว์หน่อยไปเลยไปเลยเล่นน้ำเลย ไปเลย ปากขี้ ขี่มาได้สีคือขี่ได้ป่ะอ๋อขี่เหรอสีขี่เหรอ ขี่ได้ป่ะ ขี่ได้เหรอ ขี่ได้เหรอ สีขี่ได้เหรอ ขี่ได้เหรอ แหม ปั่นจะปั่นจะปั่น ตับตับตับกำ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 นะเดี๋ยว ตับกำนะตับโอ้ทุกนะ มันปั่นไปจะทหารเดี๋ยวห้ามหาของปนนะสีห้ามหาของปนนะไปมาแพ้เร็วมาเล่นน้ำไปเล่นน้ำมาเร็ว จะหมุนที่แบบอะไรนะเขาเรียกว่าที่ปั่นนะคะน้องสมศรี กลัวคนกลัวล้มเมื่อกี้ ไปเอาน้ำเร็ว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 ไป เดี๋ยวดูการเปิดน้ำ เดี๋ยวดูการเปิดน้ำนะคะเปิดได้ไหมเอ่ยเปิดไหนเปิดไหน นี่การเปิดน้ำของน้องสมศรีนะคะ ปิดน้ำแล้วค่ะเปิดแล้วก็ปิดค่ะ เปิดแล้วก็ปิดค่ะเมื่อกี้เจเจตุ้ยลงน้ำไม่ได้นะคะแต่ดูสมศรีค่ะดูสมศรี
ลงไป ลงไป มาให้เร็วมาลงมาให้ ลงไป ลงลงลงไปลงไป ไปลงไป ไปลงไปอ่ะ ลงไป ไปลงไป
ไปแล้วไปแล้ว สมศรีลงไปอาบแล้ว
ลงไปอ่ะ
<laughs> มันต้องแบบนี้ถูกต้องนะคะนี่
แม่ลง แม่ลงสิ
นี่ ต่อไหม ฮะ ได้นิดนึง
ไล่ซ่อนเลยตะเกีย
ซ่องเหรอ บ้าง FC ถาม เปิดไลฟ์สองไลฟ์เลย
ไล่ซ่อนกันนะตะเกีย
อ้า เปีย
ก็เลยว่าเอ้าไหนว่าไอ้กี่ว่าว่างอีเนี่ย
สักคำอยู่อย่าจุดเร็ว
เอาเหรอ
เอาต่อเลยนะ
โอ้ยมีใครเนี่ยสีเลย
กันตอนแรกว่าเอ๊ะจะเอาจะได้ดีนะก็ เดี๋ยวเขาไปหา พี่
นะ หยุดฮะ กามนั่นอ๋อ
เขาประชุมกันหมดวันนั้น
อ๋อ ก็บอกกันตะกี้เห็นโทรหาปดปานปดปานก็ก้านโทรมา
เออ อ๋อก็เลยเอ๊ะบอกอีแจ้งในไลฟ์เลยนะก็เลยไม่ได้แจ้งไอ้นะ
นี่เป็นไทซีไหมอะ
ได้ไหมอ่ะ
ไทซีลองเสียงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ ได้ไหม
โอ้ยปัจจัยไทซี
อ๋อ
นี่ต้องสมศรีค่ะเมื่อกี้ป้าประจวบนะคะตอนนี้สมศรีค่ะ ปนปานโทรหาแหละ
ปดปานไลน์มาบอกปดปานยุ
เออไม่ได้ไลฟ์นะคะเอ๊ะกันกับเอ๊ะสักน้อยดีจ้านะมันยังตันอยู่อีแน่
เออ
เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งช่วงต่อให้กับ แอดกอกับแอดจุยนะคะ
ค่ะเราจะมาดูหนังเงียบกันนะคะ
หนังเงียบ <laughs> เดี๋ยวจะทิ้งช่วงเลยนะคะให้กับแอดจุยกับแอดกอนะคะนี่ เอาอันครึ่งนี้เลยไหม
เครื่องนี้เลยก็จะเป็นน่าจะต้องเป็นเครื่องนี้ละ
อ๋อ โอเค
จะไปแล้วเหรอเดี๋ยว จะไปแล้วเหรอ
ถามแนนก่อนว่าจะไปหรือยังมีโปรแกรมนะคะ
แอดกี้มีโปรแกรมนะคะ
วันเลยวันเลย
บนเลยบนไปเลยวู้ เครื่องนี้เสียงคือต้องมาอยู่ใกล้เนี่ยใจไหมแบบได้อะ
ซับบ่ซับบ่
ฮะ จะซับใจเครื่องนั่นกะ
อืม เป็นการมาซับเอา
สวัสดีค่ะแม่เอ๋สวัสดีค่ะมารับช่วงต่อ แอดกี้นะคะ เมื่อกี้ก็ สื่อสารกันผิดพลาดนิดหน่อยก็เลยเปิดไลฟ์สองที่มาสีมาเลยเอาเลยเจ๊กัวมาเลย
ห้องน้ำมั้งผมสีห้อนเฮ้ยห้องน้ำเหรอ
เครื่องห้อนขนาดเลยอะ เครื่องหลวงร้อนมากเลยค่ะ
เอาเลย
iPhone เนาะ iPhone จะค่อนข้างที่จะร้อน
เอกสารผม
iPhone ฮ้อนฮัลโหลสวัสดีหนุ่มเสื้อฟ้า ใครอยากอาบน้ำกับน้องสีบ้างคะไม่
อยู่ใกล้แล้ว
แอดละค่ะคนหนึ่ง
นี่ผมไปบอก
ฉันอยากเข้าไปใกล้เหลือเกิน
ใกล้ไหม
กันนะมันเป็นขี้เปอร์ไง
นี่ผมไปบอก
อ่ะไปเลยเอามือระวังมือบัง
เดี๋ยว เดี๋ยวไป
ไปเลย
จำเถอะ เออ เออเออ
เต็มที่ อุ้ยทำไมมีขี้อยู่สี่ก้อน เธอจะขี้ในอ่างจากุชชี่ไม่ได้นะสี
โอ้โหเต็ม โอ้ขึ้นซัดสาดเลย เอาไปเอา กำเออเอากำเอา
เอ อสะใจ
เออ
เต็มที่
เออเออเปียมันเอาเขาซับเออ
เหมาะ เหมาะ เหมาะขนาด เก็บขี้ก่อน ตามเก็บขี้ <laughs> ขนาดเก็บขี้
ไม่ใครคิดพี่
ขนาดเก็บขี้
ตั้ม ทุ่มเทคือตั้ม
เอาน้ำไปขี้ไปอีกก็ได้สี
โอ้ มาจับแขนเขาอยู่ <laughs> มีมาจับแขนอยู่
จับผมไม่ได้หรอ
สะใจ
สีโซ่กัน
เครื่องหลวงห้องขนาดเลย
เข้าไปเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
มองนี่กันมองคน
บน
มองนี่ดิมองไง
มองกันมองใส่
มองกัน มองนี่ดิ มองคน
เมียเรียบร้อยเฮ้ย
โซ่กัน โซ่กัน
เดี๋ยวไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โซ่มาเฮ้ยโซ่มา
เร็วเร็ว
เร็วเฮ้ย
มาหาตั้มให้เร็ว
เฮ้ย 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 มองกันมองนี่
เอาเลยเอาเต็มที่เลยมาเร็ว
มองกันเลย โซ่ไปมองกันมองคนดิ มองไง
เปิดหน้าเร็วเปิดหน้ากัน
น้ำเลยน้ำเลย
เปิดน้ำเลยเปิดน้ำเลย เออ
เปิดดีดิ
เปิดดีเปิดดี เออโอ้พี่นี่เหรอ
กิน ถ้ากินก็เปิดละ
อ๋อมากินมากิน ไปแล้วกะ อินดีเนาะสีเนาะ จะไปไหนกับไปน่ะ
ว่าเอาเด้อ หน้าเสาสูงนะ
ทำไมคะ อ๋อ
ในจุดนี้เขาจะไปในต่อครับเดี๋ยว
ไปหานักท่องเที่ยวอะ
เขาเนี่ยจะไปในต่อเดี๋ยว
ไปหามิมี่กันอยู่
ไปไปไป
เครื่องห้องกับสปริงเครื่องก็จะใส่เครื่อง